นี่พี่น้อง มานามือนี่มาอัดเฟียงมาพ่อปลาน้อยอยู่แก่นะ แก่หนึ่งอุ้ยตายแดดที่เบิดพี่น้องเอ้ยแดดดบเด็บดบเด็บ เอาไปปล่อยไว้สาบ้านมันก็นะ โอ้ยแต่ที่โตน ฮ้อนแดด มืออื่นนี่ก็แห้งเบิดแล้วเนี่ย โอ้ จุกเก๊กจุกเก๊กจุกเก๊ก โอ้ปลาคอน้อย เนี่ย เนี่ย ปลาคอน้อย ตีตูน เอาไปปล่อยไว้ สาพลาสติกบ้าน ปลาลูกคอก เป็นหมูนี่ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง หลายอยู่ได้พี่ ก็ พี่ แตกบ่แป๊บแป๊บแป๊บตัวน้อยๆ ปลาค่อน เก็บปลาค่อนพี่น้องอือหอย หลายหลาย อุ้ยพี่อยู่นี่พี่ก็มีพูนะ ปาด นี่พี่ตัวน้อยๆ ปาดแดดเผามือนี่ โอ้ยหลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่ อืมมีหัวตัวใหญ่ ปัวมีหัวตัวใหญ่ แม่เพิ่นที่ละนี่ ลูกแม่กับลูกโอ้ยไปอยู่สา ไปอยู่สาบ้านเลยล่ะ อืม อืม แม่ ลูก เดี๋ยวเอามันนี่นี่ก่อน จังสิไปเอามัน ข้างโคกพี่น้อง เอามันเพิ่นอยู่ในนี่ก่อน หลายอยู่ได้เนี่ย ลูกเบิดคอกนั่นล่ะ ปลาลูกคอกเบิดคอกนี่ล่ะ อืม ว่ามันมีแต่ปลาซิว เพิ่นเป็นปลาลูกคอก ปลาคอตัวหนึ่งเท่าอันมันอันน่ะ ลูกคอกหมูไงไปเทลงสา อืม เงี้ยไม่ให้กิน ซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงเอา หลายแฮง ตัวน้อยๆ เปีย มาส้นดิพี่ ปลาข่อนน้องมีแต่ปลา มีแต่ปลา ขอน้อยไอ้ตัวเนี้ย ใส่ละ เนี่ย โอ้ เอ้ย สองตัว ปลาข่อน อืม อดดอดเด็ดเด็ด ว่ามันมีปลาซิวมันบ่แม่นตัวนี้ปลาคอน้อย อ่า อืมอีกตัวนึง อีกแล้วตัวที่สาม ตัวน้อยตัวเล็กก็ตามมา จะไปย้ายบ้านใหม่เด้อ ย้ายบ้านใหม่ มันขอดมันแห้ง จะช่วยชีวิต ไปลงบ่อใหม่ เอาเอานี่ตัวนึงตัวที่สี่เอา เนี่ย โอ้ ได้สี่ตัว อืม เก็บรวบรวมกันแล้วพี่น้อง อดดอดแดดแต่ที่ตัวนี่ตัวนี่นะ ยังมันเสียไปปล่อยในสวน ตอนนั้นได้ปลา รุ่นนี้มาสี่ตัว เนี่ย เนี่ยเอ้ยขี้ตมพี่น้อง นี่ละเก็บปลาเมื่อไปพ่อปลาข่อนนี่นะ โคกกับวัฒนางกินแต่มื้อเช้าตั้งไว้หัน เอาขึ้นมาบ้านพี่น้องมาล้างตมล้างหยังออกเพราะว่ามันมีน้ำเลยอยู่อยู่น้ำมันแห้งแห้งพี่น้อง นี่นะเดี๋ยวยายมันจะเจ็บปากก่อนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์จากกดติดตามนะคะ ฝากกระดิ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายม่อนได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวไปเพียงส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ